ถ้าพูดอย่างนี้ว่าเป็นเหตุปัจจัยเสมอนะครับที่ทรงบัญญัติอย่างเงี้ยปาราชิกสี่นี้ก็ต้องมีเคสทั้งสี่เคสที่เป็น เริ่มต้นก่อนเลย
มีใช่
ทั้งเสพเมถุนทั้งฆ่า
ใช่ใช่
ปาณาติบาตนะครับทั้งสงฆ์
ใช่
แตกแยกอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เอามาทรงบัญญัติอย่างนี้นะครับ
ใช่ ใช่คือเท่ากับว่า
มีพระสูตร
ความเร็วทุกอย่างเนี่ยที่สงฆ์ทำเนี่ยมีครบแล้วในครั้งพุทธกาล
แล้วก็ล่วงเลยมาจนถึงวันนี้
นะ ใช่คือครบแล้ว
ก็ยังไม่มีมากกว่านี้เลย
อ่าจะเร็วยังไงเนี่ยไม่เร็วเกินนี้ละ
ที่เราอ่านกัน
นะ
สาธุครับ
อ่า <laughs> เพราะคำพระเจ้าอย่าลืมว่าท่านบอกเลยว่าบริบูรณ์บริสุทธิ์เป็นพรหมจรรย์ที่ถูกประกาศแล้ว อ่าบริบูรณ์แล้วคือไม่ยิ่งไม่หย่อนคือไม่เกินไม่ขาดเป๊ะพอดีใครจะไปบัญญัติเติมของพระเจ้าก็ไม่ได้เติมปุ๊บล้น นะเกิน เพราะท่านบริบูรณ์คำว่าบริบูรณ์คือพอดีเลย บทพยัญชนะนี่พอดีเป๊ะอืม
สามพันสามร้อยยี่สิบแปด ข้อเนี่ยน่าจะครบทุกมุมแล้วล่ะครับอาจารย์ครับ
อืม ครบทุกมุมแล้วล่ะนะ
แล้วที่อรหันต์
อืม
ไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยก็แปลว่า
อืม
ใกล้เคียงกับการนั่งเฉยๆแล้วหลับตานะครับ
อืม
ก็คือไม่มีทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเลยเพราะไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรผิด การทำสมาธิมากบ่อยเป็นประจำศีลจึงบริบูรณ์โดยอัตโนมัติ
บริบูรณ์เลย
เพราะไม่ได้ทำกายวาจาผิดอะไรเห็นไหม
ขาแรกมาก่อนเลยนะครับสีเลสุปริปุรกาลี
มาก่อนเลย เออเพราะนั้นโยมไม่ต้องไปกังวลเรื่องศีลถ้าโยมนั่งสมาธิอยู่ไม่ต้องไปกังวลเรื่องศีล
นอนติดเตียงนี่ศีลบริสุทธิ์เลยนะครับอาจารย์
<laughs> บริสุทธิ์เลย นะ แต่นอนติดเตียงแบบอนาปานะ
แต่ว่า อนาปาด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ฟุ้งนะ
ถ้าฟุ้งอย่างนั้นไม่ไม่บริสุทธิ์ใช่ไหมครับ
ไม่บริสุทธิ์นะ
โยมกำลังจะขออนุญาตนอนติดเตียงก็ดีนะครับสีเลสุปริปูรกาลี
เออ ใช่สบายสบาย
แถวหน้าเขาจะเอาก่อนบอกบอกจอ
คือถ้าถ้าเรารู้แล้วเนี่ยได้สดับแล้วการนอนติดเตียงเป็นประโยชน์ด้วย
ครับ
แล้วเรา
ก็ได้เป็นโอกาสนะครับ
เราจะไม่กังวลเลยไง
อ๋อ
ใช่ไหมรู้ลมนอนรู้ลมหายใจไปสบาย
อืม
บอกถือว่าเป็นลาภของเราแล้วหนอ ใช่ไหม เออ ไม่มีอะไรมาเป็นเครื่องกังวลใช่ไหม
ก็คือศีลไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอยก็ภาพก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเอาอานาปานสติมาช่วย
ใช่ อ่าฮะ
ทำให้ละความเพลิน
อ่าฮะ
แล้วก็เพ่งแล้วก็
ใช่
รู้สึกอยู่ใน จุดจุดหนึ่งเท่านั้นกรรมภพไม่เกิดอันนี้สีเลสุเลยนะครับ
ใช่ อืม ใช่ใช่
พลิกเรื่องที่ไม่ดีคือนอนติดเตียงมายาวนานเนี่ยเป็นเรื่องที่รับได้คือสีเลสุปริปูรกาลีเลย
ใช่ ใช่
สมาธิสมิงก็ตามมานะครับพระอาจารย์ผมดูแล้ว
ตามมามันก็ตามมาด้วยนะ
แล้วถ้าได้สดับปัญญายะก็ตามมาอีกครบนะครับอริยะบนเตียงติดเตียงก็ได้นะครับ
ใช่ได้ครบเลย
ครับ
ฟังพระสูตรเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรือใคร่ครวญเนื้อธรรม
โอกาสนั้นก็เป็นโอกาสปลอดโปร่ง
ใช่เป็นโอกาสที่อย่าง
ว่างเลยครับ
ใช่อย่างพระเจ้าบอกคนเจ็บป่วยไข้หรือทุพพลภาพรายใดเนี่ยถ้าไม่ห่างจากห้าวิธีเนี้ย ผลที่หวังได้คืออรหันต์เลย
อรหันต์
โยมนอนติดเตียงโยมได้อรหันต์ได้เลยนะ
อืม
อ่าอย่างเงี้ย
ครับเพื่อนๆแถวหน้าเขาหันมาปรึกษากันอยู่
อืม แต่ให้ติดเตียงตามเหตุตามปัจจัยเนาะ
นะครับไม่ต้องรีบนะครับอาจารย์
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ครับมันไปแน่นะครับ
เออไม่ไม่ต้องไปสร้างเอง <laughs> ยังไงก็ได้อยู่แล้ว นะ อืม
อ่าขอขอแก้คำว่านอนติดเตียงค่ะ
อ่าฮะ
พวก พวกโยมทั้งหลายที่ ผ่านราตรีมานานนั้นไม่ชอบนอนติดเตียงค่ะ
อ่าฮะอ่า
ชอบนอนปฏิบัติด้วยตัวเองและช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ
อ่าฮะ
และชอบช่วยเหลือตัวเอง
อ่า
โดยไม่พึ่งตนพึ่งธรรมค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่า ถ้า
ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดนิยมนอนติดเตียงมารอบแล้วใช่ไหม
เคยนอนติดเตียงมารอบหนึ่งสามเดือนค่ะ
แล้วแก้ด้วยอนาปา
เจ้าค่ะและนอนอานาปาทั้งวันทั้งคืนถ้ารู้สึกตัวก็อานาปา
อ่า ใช่ ใช่
ค่ะ
แล้วอืม
สามเดือนค่ะสามเดือนติดเตียง
แล้วปรากฏว่ากล็อกเดียวเข้าที่เดินได้
ค่ะ
นี่ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยโยมหายไปพักหนึ่งพักใหญ่ๆแล้วกลับมาอีกทีอ้าวมาไงล่ะเนี่ยก็เลยมาเล่าให้ฟังนะ
จาก ค่ะ เจ้าค่ะ
อนาปาจนหายอ่ะ
ค่ะ
เห็นนะอืม
นั้นวันนี้ขอขอ
ขอเล่าอีกรอบเลย
ไม่ไม่เล่าค่ะ ขอสาธยายธรรม
อ่าฮะ
กรรมค่ะ
อ๋อ
โลกย่อมเป็นไปตามกรรม หมู่สัตว์ต้องย่อมเป็นไปตามกรรม สัตว์ทั้งหลายมีกรรม เป็นเครื่องรึงรัด สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเอง มีกรรมโดยกำเนิด มีกรรม เป็นเผ่าพันธุ์มีกรรม มีมีกรรม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย แล้ว ก็ <coughs> กระทำกรรมใดไว้ ย่อมได้ จะดีหรือจะชั่วก็ต้องได้รับ ผลของกรรมนั้นเจ้าค่ะ
อืมอ้าวสา
สวัสดีเจ้าค่ะ
ธุ ถ้าเราเชื่อมั่นในกรรมเนี่ยพระศาสดาบอกว่าความพยาบาทจะละ
ไม่ได้ทบทวน
นะอ่าความพยาบาทจะละไป นะ นั้นถ้า เราฝึกเป็นคนที่เชื่อมั่นในกรรมว่าเออเดี๋ยวเขาก็ต้องได้รับกรรมเขาเองแหละ นะความพยาบาทความผูกอาฆาตเนี่ยก็จะค่อยๆจางคลายไป อืม
ขออนุญาตอีกนิดหนึ่งค่ะ
อืม
คือโยมก็เอาบทของ กฎแห่งกรรมนี่แหละค่ะมามาน้อมเข้ามาปฏิบัติกับตัวเองทุกวันนี้ก็ ก็ยังกำลัง ใช้กรรมอยู่เจ้าค่ะ
อืม อ่า สู้ๆเนาะ
ค่ะขอน้อมกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
พระอาจารย์คะขอโอกาสสั้นๆค่ะพอดีมีคนฝากถามมานานแล้ว
อ่า อ่า
เอ่อเรื่องเกี่ยวกับการฆ่าค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดคนที่ฆ่าประจำตื่นมาก็ฆ่าฆ่าจนเป็นนิสัยอ่ะก็ไม่บาปสิคะเพราะเขาไม่มีเจตนาคือมันก็ไม่รู้ฆ่าอย่างเดียวเหมือนเครื่องจักรอ่ะแต่ในขณะที่คนที่ปกติอ่ะ
อืม
เขาจะฆ่าอะไรเขาเจตนาฆ่าก็บาปนะคะ
ไม่หรอก
ก็ ถามมานานแล้วผมไม่ได้ถามพระอาจารย์
เขาอะเข้าใจผิดต่างหาก นะ มือมันจะขยับได้ไงถ้าใจไม่สั่ง อืมมันต้องใจสั่งนะ ใช่พระเจ้าจึงบอกว่าถ้าจิตไม่ไหวโคลงเนี่ยกายไม่ไหวโคลง กายจะนิ่ง อย่างพระมหากัปปินะเนี่ย นั่งอยู่ในที่ท่ามกลางสงฆ์หรืออยู่ในที่วิเวกหลีกเร้นผู้เดียวนั่งนิ่งไม่ไหวติงใช่ไหม อ่าเพราะอะไร พระเจ้าบอกว่าเพราะกัปปินะเนี่ยเจริญอานาปานสติมาเป็นอย่างดี เลยทำให้จิตไม่ไหวโคลงจิตก็นิ่งอยู่กับกายกายก็ไม่เลยไม่ไหวโคลงนะ แล้วมหากัปปินะเนี่ยมีฤทธิ์มากด้วย อย่างพวก พรหมเขาแค่นึกว่าเนี่ยไม่มีใครขึ้นมาพรหมชั้นนี้ได้เนี่ยกัปปินะไปนั่งบนหัวพรหมเลย นี่ใช่ไหม กายคตาสติเนี่ยแค่เอาจิตอยู่กับกายเรื่อยๆบ่อยๆเนี่ยให้ ให้อำนาจมากนะเป็นทั้งที่หลบภัยจากมาร ครอบงำความไม่ยินดีเสียได้ความไม่ยินดีจะครอบงำเราไม่ได้ นะแล้วเป็นเหตุให้ได้สมาธิทุกระดับให้ได้อิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆได้หมดเลย แล้วพระเจ้าความที่พระองค์มีฤทธิ์มากอานุภาพมาก แล้วภิกขุนั่งคุยกัน นะพระองค์ก็บอกว่าเนี่ยก็มาจากกายคตาสติ การเอาจิตอยู่ที่กาย อ่า <coughs> ก็จริงๆแล้วกายมันขยับหมดแหละ เพราะจิตขยับนะก็คือจิตขยับด้วย นะ
มันไม่คิดอะไรตื่นมามันก็ฆ่าฆ่าอย่างเดียวมีหน้าที่ฆ่า
นั่นแหละคิดแล้ว เพราะเพราะเขาเขาไม่เคยมองจิตนะ เลยเลยมองไม่ออกว่าขณะนั้นกำลังคิด เหมือนคนไม่เคยนั่งสมาธินะ แล้วมานั่งนะ เออ ใช่เขาจะบอกมีอยู่คนเขาบอกเอ๊ะทำไมเขานั่งสมาธิพอรู้ลมแล้วมันฟุ้งจัง แต่ก่อนเขาไม่เห็นฟุ้งเลยเวลาไม่นั่งสมาธิ ก็เพราะว่าขณะมันฟุ้งแต่เขาไม่รู้ว่าฟุ้งไง ความเป็นเขาเป็นตัวเราของเรามันเคลื่อนไปพร้อมกับจิตตลอดเวลา มันจะไม่รู้สึกว่าเคลื่อน นะแต่พอลองฝึกให้จิตอยู่ที่เดียวโอ้โหทีนี้เราเห็นละจิตไปฉิวฉิวเลยเยอะ เพราะความที่ไม่เคยเอาจิตมาอยู่ที่เดียวอารมณ์อันเดียวไง ตรงนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เรียกว่าสมถะ ที่พระเจ้าบอกจะเป็นเหตุให้เห็น สัจจะความจริงไง พอได้สมาธิปุ๊บเนี่ยความจริงก็จะปรากฏขึ้น คือความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง นะ
จริงๆอะพระอาจารย์เพราะว่าเคยคิดว่า